ไม่อยากใส่แว่นไม่ยากเลยค่ะ การรักษาสายตาช่วยคุณได้ แต่ว่าเราจะทำที่ไหนนั้นไม่ว่าจะเป็นกระจกตาหรือเลนส์เดี๋ยวมาฟังกันเลยนะคะ เราก็เพียงจะรักษาสายตาได้ที่ สองตำแหน่งด้วยกันที่ดวงตาของเรานะคะ ตำแหน่งแรกก็คือกระจกตาค่ะ ก็แบ่งออกเป็น สอง อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือว่ามีการเปิด flap เกิดขึ้น ซึ่งในที่นี้ก็คือวิธีที่เรียกว่าเลสิกนั่นเองค่ะ ถ้าเราเปิด flap ด้วยใบมีดก็เรียกว่า SBK ถ้าเราเปิด flap ด้วยเลเซอร์ก็เรียกว่า Femtosecond Laser LASIK นะคะ ส่วนการรักษาสายตาบนกระจกตาแบบที่ สอง ก็คือแบบที่ไม่เปิดฝากระจกตาหรือไม่เปิด flap นะคะ ในที่นี้ก็คือ Trans PRK หรือ PRK และ relexsmile ซึ่งเป็นที่นิยมในปัจจุบันนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนั้นนอกจากทำงานบนกระจกตาแล้วเรายังทำงานบนเลนส์ได้นะคะ ซึ่งในที่นี้การรักษาสายตาที่ทำงานบนเลนส์ก็คือวิธีชื่อ ไอ ซี แอล กับการเอาเลนส์ออกแล้วก็ใส่เลนส์แก้วตาเทียมที่เรียกว่า Clear Lens Extraction with ไอ โอ แอล นั่นเองค่ะ